สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าทักษะอะไรบ้างที่เป็นทักษะสำคัญสำหรับคนเราที่จะทำงานให้สำเร็จในอนาคตข้างหน้าบ้างครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ competency มาเยอะนะฮะ ถ้าท่านทำงานในแวดวง HR เราก็จะรู้เลยว่าด้วย competency เนี่ยในยุคนี้ที่เราออกแบบเพื่อที่จะใช้ในการบริหารคนตั้งแต่ต้นทางก็คือสรรหาคัดเลือก พัฒนาแล้วก็ดูผลงานจนกระทั่งจ่ายค่าจ้าง แล้วก็สุดท้ายคือจนกระทั่งเขาเกษียณไปเนี่ยชุด competency ชุดนี้จะมีไว้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญ ในการที่จะบอกว่าองค์กรเราเนี่ยต้องการคนแบบไหน แบบไหนนี่แปลว่าก็คือต้องอาศัยความรู้ทักษะแล้วก็พฤติกรรมในการทำงานแบบไหนบ้างเนี่ยนะฮะที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จอย่างที่ธุรกิจของเราเป็นอยู่นะครับ แต่ในยุคนี้เนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยเห็นเทคโนโลยีที่มันเริ่มเปลี่ยนไปเยอะทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AI นะฮะ robotic นะครับหุ่นยนต์ต่างๆที่เข้ามาเสริมวิธีการทำงานมากขึ้นจนกระทั่งทำให้ process หรือว่ากระบวนการในการทำงานของเราเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียว โดยปกติแล้ว skill สำคัญสำคัญในการที่จะทำงานให้สำเร็จเนี่ยมันก็จะแยกเป็นอย่างพอดแคสต์ตอนเก่าๆ ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันก็จะเป็น hard skill ส่วนหนึ่ง hard skill ก็คือเรื่องของ technical skill นั่นแหละฮะตัวใกล้ๆกัน technical skill ก็คือทักษะความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานโดยตรงนะเช่นถ้าเราเป็น HR technical skill ทางด้าน HR ก็น่าจะเป็นเรื่องของความรู้นะครับแล้วก็ทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน HR ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทักษะการสัมภาษณ์นะความรู้กฎหมายแรงงาน ทักษะในการเจรจาต่อรองกรณีที่องค์กรเรามีสหภาพแรงงาน สิ่งเหล่านี้มันก็คือ technical ถ้าท่านอยู่บัญชี technical skill ก็จะเกี่ยวข้องกับงานบัญชีไปทั้งหมด อันนั้นส่วนหนึ่งนะครับ และในปัจจุบันเองเนี่ยตัว technical ต่างๆ มันก็เริ่มที่จะมีแอปพลิเคชัน มีแชทบอทมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ นานาเข้ามาช่วยเสริมได้เยอะทีเดียวจนกระทั่งบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องท่องกฎหมายเป็นเล่มๆ แค่เพียงเปิดแชทบอทเข้าไปถามมันทีเดียวเนี่ยมันก็สามารถตอบประเด็นกฎหมายออกมาได้เยอะแยะไปหมดเลย แล้วแถมยังถูกต้องครบถ้วนด้วยนะฮะ ถามคนคนอาจจะหลุดไปบ้าง แต่ถ้าถามหุ่นยนต์ถามแชทบอทมันไม่หลุดเลย มันทำให้ในการทำงานมันอำนวยความสะดวกเราได้มากขึ้น แต่ถามว่าแล้วเราไม่จำเป็นต้องมี technical skill ใช่ไหมคำตอบก็คงยังไม่ใช่ เราคงยังต้องมี skill เหล่านี้เป็นองค์ประกอบอยู่เหมือนกันนะฮะ แม้ว่าโอเคมี AI เข้ามา มีหุ่นยนต์เข้ามาอย่าง AI เนี่ยก็ชัดเจนนะฮะเข้ามาช่วยในแง่มุมของการ matching อะไรบางอย่าง ซึ่งบางครั้งด้วยตัวคนเราเองเราอาจจะคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง เราก็ใช้ AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยดูแนวโน้มของข้อมูล ซึ่งตัวอัลกอริทึมเหล่านี้มันช่วยเราได้เยอะโดยที่คนอาจจะลงไปไม่ลึกเท่านะอันนี้ก็คือในแง่ของ Marketing ในแง่ของ Sales ในแง่ของการทำเรื่องของ Analytics บางอย่างเนี่ย AI ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ ส่วน robotic หรือว่า robot เนี่ยก็เข้ามาช่วยในมุมของการทำงานซ้ำๆ เช่นโรงงานจะต้องบรรจุสินค้าใส่กล่องซ้ำๆซ้ำๆแทนที่จะใช้คนแล้วมันก็เปลืองต้นทุน แล้วรวมถึงต้องบริหารจัดการ เราก็เอาคนกลุ่มนี้พัฒนาไปทำงานอย่างอื่นที่มันมีคุณค่ามากขึ้น เราก็เอา robot เข้ามาชดเชยหรือทดแทนการใช้คนตรงนี้ ซึ่งมันเป็นงานซึ่งซ้ำๆไงฮะ เราไม่ต้องเราอาศัยคนทำงานที่มันมีมูลค่าเพิ่มได้ดีกว่านั้น เยอะ เพราะคนเราพัฒนาต่อได้ เราก็เอาเครื่องยนต์กลไกเข้ามาช่วย สุดท้ายแล้วอนาคตการทำงานเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยน การวิเคราะห์ในการ Analytics พื้นฐานเรามี AI การทำงานซ้ำๆเรามี robot ช่วย คำถามถัดมาคือแล้วคนล่ะ คนเราถ้าจะทำงานให้เติบใหญ่ในสภาพแวดล้อมที่มันมีทั้ง AI มีทั้ง robotic เนี่ยนะครับ คนจะต้องมีทักษะอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดความสำเร็จตรงนั้น จากงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ผมอ่านเจอในบทความของเว็บไซต์ CIPD นะครับ ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารทรัพยากรบุคคลนี่แหละนะครับ เขาเขียนออกมาชัดเจนว่าอนาคตความสำเร็จจะเป็นของคนที่มี human skill human skill ก็คือทักษะที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น ทักษะในการที่จะพูดจาพูดคุย ทักษะในการที่จะสร้างสัมพันธ์กับคนอื่น เพราะอะไร เพราะว่าเขาวิเคราะห์แล้วนะครับว่าด้วย AI เองด้วย robotic robot เองเนี่ยมันไม่สามารถมีทักษะที่เรียกว่า human skill ได้เลย มันทำตามคำสั่งเราในช่วงนี้ ในอนาคตอีกสัก 5-60 ปีมันอาจจะแม่แต่ว่าช่วงนี้ครับในอีกสัก 10 ปีข้างหน้า คนที่จะประสบความสำเร็จได้มันต้องอาศัย human skill แล้ว human skill เนี่ยจริงๆ แล้วเขามีขอบเขตอยู่เหมือนกันนะฮะว่าคนที่มี human skill นั่นก็คือ แต่ในมุมของพฤติกรรมกับเรื่องของทัศนคติความคิดความอ่าน พวกนี้สำคัญที่จะเป็น core skill สำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต โดยเขาระบุ skill 6 ตัวนะฮะที่บอกว่า AI เนี่ยเข้ามาทดแทนไม่ได้เลย นะครับ skill 6 ตัวนี้ถ้าทุกคนพัฒนา 6 ตัวนี้ได้ เราจะได้เปรียบคนอื่นในการเติบใหญ่ เติบโตในการทำงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรของเราหรือในองค์กรอื่นๆ ก็แล้วแต่นะครับ มันจะสร้างความได้เปรียบ มีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือ communication การสื่อสาร communication ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแค่การกระจายข่าว นะไม่ใช่การเป็นโฆษกพูดแถลงข่าวอะไรพวกนั้นนะฮะ เป็น communication นี่คือเรียกว่าฟังพูดอ่านเขียนครบเลยสุจิปุลิอย่างเด็กๆเราเคยเรียนคำนี้มาบ้าง คือคนจะต้องสามารถสื่อสารได้เข้าใจ เข้าใจเราไม่พอต้องเข้าใจคนอื่นด้วย คนอื่นพูดอะไรมาเราต้องเข้าใจด้วย เราสามารถที่จะสื่อไปให้คนอื่นได้ตรงประเด็นไหม สื่อแล้วไม่เกิดประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกันตามมา นี่คือรากฐานสำคัญของคำว่า communication จะสังเกตว่าคนรุ่นใหม่ บางส่วน พูดไม่ค่อยเข้าใจ บางครั้งพูดมายังงงยังต้องตีความ บางคนต้องถามเพิ่มเติมเหมือนกันว่าไอ้ที่พูดมาต้องการจะสื่ออะไรนะบางคนก็ คิดไปเองก็เยอะฟังสื่อต่างๆนานาแล้วก็สรุปไปเองเลย ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจน แต่ก็ด่วนสรุปไปละ เนี่ยฮะทักษะตรงนี้แหละครับสำคัญมาก คนที่จะเติบใหญ่ได้ communication ต้องเคลียร์มาก ไม่ว่าจะเป็นมุมของการสื่อต้องตรง รับสาร รับข้อความต่างๆเข้ามาก็ต้องไม่ไปตีความคิดเข้าข้างตัวเองอย่างเดียว มันต้องมี fact หรือข้อเท็จจริงประกอบตรงนั้นด้วย นี่คือความยากนะของ skill ตัวนี้ ซึ่ง skill ตรงนี้ AI เอ่ย robot เอ่ยเขาบอกว่ายังทดแทนคนไม่ได้ คนเรายังต้องสื่อสารยังต้องตีความกันอยู่นะครับ ตัวที่ 2 คือ team working คือทำงานด้วยกันเป็นทีม นะ robot อาจจะทำงานอยู่ด้วยกันได้ แต่นั้นไม่ใช่ team work คำว่า team work คือทำงานด้วยกัน ไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ด้วยความพึงพอใจ ด้วยความเต็มใจร่วมกัน ด้วยความสุขที่มีร่วมกัน นั่นแหละฮะเรียกว่า team working มาทำงานเจอหน้ากันยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับ อันนั้นยังไม่ถึงเป็น team working นะฮะ team working จะต้องร่วมมือเพื่อทำงานไปสู่เป้าไหนเป้าหนึ่งก็ได้ที่องค์กรมอบหมายว่าปีนี้เราจะต้องมุ่งสู่เป้านั้นให้ได้ เราต้องช่วยกัน 1 ช่วย 2 2 ช่วย 3 ร่วมกันทำงานกันอย่างมีความสุข นั่นแหละฮะคนเราในอนาคตถ้าทำงานคนเดียว ผมว่าเติบโตยาก คนคนนั้นจะต้องมีทักษะคือสามารถทำงานกับคนอื่นได้นะเข้าใจคนอื่นนะฮะทำให้คนอื่นเขารู้ว่าทำงานด้วยกันทำยังไง ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ อันนี้สำคัญ ซึ่งมันก็ตามมาซึ่งทักษะตัวที่ 3 ที่เขาเรียกว่า empathy empathy ก็คือความสามารถในการที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา เข้าใจคนอื่นได้ง่าย คนอื่นกำลังคิดอะไรพูดอะไรแสดงสีหน้าท่าทางอย่างไรออกมาเนี่ย เราสามารถจะเข้าใจเขาได้ว่าตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ นะบางคนนี่ไม่พูดไม่จานั่งหน้าบึ้งตึงนั่นแหละฮะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่มี empathy เนี่ยคนนั้นก็จะบอกเออก็คุณไม่พูดเองนี่ แต่ถ้าในการบริหารคน human skill เนี่ยบางครั้งคนที่เป็นหัวหน้าโดยเฉพาะรับตำแหน่งผู้จัดการขึ้นไปเนี่ยนะฮะถ้าเจอลูกน้องนั่งกอดอกเงียบๆเนี่ยเราควรจะ approach บางอย่างเข้าไปละ ไม่ควรจะปล่อยให้นิ่งๆอยู่อย่างนั้นเพราะอะไรเพราะปัญหามันจะตามมาทีมมันจะไม่ work ตามมา อันนี้คือความสำคัญนะครับ นี่ตัวที่3นะฮะตัวที่ 4 คือ problem solving สำคัญมาก ในอนาคตมันอาจจะมีปัญหา มันอาจจะมีข้อจำกัดต่างๆนานาเกิดขึ้น อย่างช่วงนี้โควิด -19 ถูกไหมฮะ ช่วงถัดไปปีถัดไปอาจจะมีประเด็นอื่นเข้ามา ดังนั้น เรื่องของ AI มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา มันแค่ช่วยเอาข้อมูลมาชนกัน robotic มันก็ทำซ้ำๆ เวลาเกิดปัญหามันก็หยุดซะ ไม่ได้ทำ แต่คนในอนาคตถ้าจะเติบใหญ่ต้องมีทักษะในการแก้ไขปัญหา ซึ่ง problem solving skill ตรงนี้มันก็รวมไปถึงการวิเคราะห์นะฮะว่าสาเหตุปัญหามันคืออะไร ต้องวิเคราะห์ให้ถูกต้อง จะต้องเข้าใจข้อมูลที่ได้มา จะต้องตีความได้ จะต้องสามารถที่จะต่อยอดจากข้อมูลที่มี แล้วก็หาสาเหตุให้เจอ พอหาเหตุได้เจอแล้วก็หาทางเลือกได้ ทักษะก็คือเราต้องรู้ว่าทางเลือกที่ 1 ถ้าเราเลือกทางนี้มีผลกระทบอะไรตามมาบ้าง ทางเลือกที่ 2 ถ้าเราเลือกทางนี้จะมีผลกระทบอะไรตามมาบ้าง นี่คือทักษะที่ 4 นะครับ problem solving ทักษะที่ 5 ที่ควรจะมีก็คือ creativity ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ อันนี้สำคัญ คนในยุคนี้ส่วนหนึ่งที่เจอมาเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาทำงานในออฟฟิศเนี่ย บางครั้งเราถูกบริษัทตีกรอบ เราไม่ได้บอกว่าคนทุกคนไม่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ต้องคิดมานานมากไงฮะ บริษัทมีระบบให้เดินทุกอย่าง มี step ให้คิดทุกอย่างจนกระทั่งคนไม่ต้องคิดอะไรเลย แล้วมันก็เข้าข่ายสมองของคนเราที่มักจะทำให้คนเราขี้เกียจอยู่แล้วล่ะ มันก็เลยทำให้คนเราไม่มี creativity เกิดขึ้น ดังนั้นอนาคตมันจะต้องมีทางออก การ problem solving ทักษะเมื่อกี้มันต้องอาศัย creativity มันต้องอาศัยวิธีคิดใหม่ๆ วิธีการทำงานใหม่ๆ การค้นหาแนวทางในการทำงานใหม่ๆ อันนี้สำคัญเพราะว่ามันคงไม่หยุดอยู่แค่นี้ถูกไหมครับ มันจะต้องเกิดสถานการณ์เกิดเหตุการณ์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ดังนั้นในการจะแก้ปัญหาบางครั้งเราก็ต้องมี creativity ด้วยเช่นกัน ทักษะตัวสุดท้ายก็คือ positivity นะ positivity ก็คือต้องคิดบวกอะฮะ เราจะต้องมองโลกในเชิงบวกบ้าง คือไม่ใช่ตีแง่ลบอยู่ตลอดเวลา คนที่จะเติบใหญ่ไปในอนาคตต้องเห็นโอกาสในวิกฤต คือไม่ใช่พอเห็นวิกฤตปุ๊บก็ตีความลบมันไปเลยว่าเนี่ยไม่รอดแล้วล่ะคราวนี้เราเจ๊งแน่นอน โดยที่ไม่ไปหาช่องทางอื่นเลยว่าเอ้ยมันน่าจะมีมุมมองอื่นให้เรามองนะ เพราะฉะนั้นคนทุกคนถ้าจะเติบใหญ่ไปในอนาคตจะต้องมองบวกนะฮะ ต้องมองโลกในแง่ดี ส่วนหนึ่งจะต้องมีตรงนั้น แต่คงต้องฝึกนะฮะพวกนี้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ Human Skill 6 อย่างที่เขาบอกว่า AI เข้ามาทดแทนไม่ได้ แล้วเป็น skill ที่คนเราจำเป็นที่ต้องมี ถ้าเราต้องการจะเติบโตไปในอนาคต ก็คือ 1. Communication นะฮะ การสื่อสาร 2. Team working ก็คือทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี 3. Empathy เอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะ เข้าใจคนอื่นได้ 4. Problem solving ทักษะในการแก้ไขปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ หาทางแก้ให้ได้ 5. Creativity ทักษะในการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หาทางออกใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อน และ 6. Positivity ก็คือ มองโลกในเชิงบวก มองโลกในแง่บวก นี่คือ 6 ทักษะที่ทางเว็บไซต์ CIPD เขาเขียนขึ้นมาในบทความอันหนึ่งนะฮะ ผมก็เลยเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับ เอามาถ่ายทอดต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ เว็บไซต์บทความนี้จริงๆ แล้วมันมีชื่อว่า Essential Skills are profoundly human and more important than ever before ก็คือคนที่เป็นบรรณาธิการที่นี่นะครับ ที่ CIPD เขาเขียนชัดเจนเลยว่าทักษะที่สำคัญสำคัญเนี่ยที่มันขาดไม่ได้เลยก็คือทักษะทางด้าน human ก็คือ human skill นี่แหละ จะมีความสำคัญอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่คือตัวบทความที่ผมอ่านแล้วก็สรุปประเด็นออกมาให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้ไอเดียเพื่อเอาสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดเรื่อง competency เรื่องของแนวทางในการพัฒนาคนขององค์กรท่านต่อไปในอนาคตได้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ